สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูตาลเช่นเคยนะคะ ในรายวิชา วิทยาศาสตร์ จากบทเรียนที่ผ่านมานักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องส่วนต่างๆของพืชดอก นักเรียนได้เรียนเรื่องอะไรไปบ้างแล้วคะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนเรียนเรื่องส่วนประกอบของราก ลำต้น และใบ แล้วนักเรียนจำได้หรือเปล่าคะว่า ส่วนประกอบทั้งสามส่วนเมื่อสักครู่นี้ มีหน้าที่อย่างไรคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทบทวนบทเรียนนี้กันก่อนเลยค่ะ รากเป็นส่วนของพืชที่เจริญเติบโตลงดินและแผ่ขยายออกไป มีสีขาวหรือสีน้ำตาล ทำหน้าที่ยึดลำต้นของพืชให้ตั้งตรงอยู่บนดิน ไม่ให้โค่นล้ม ช่วยดูดน้ำและแร่ธาตุจากดิน เพื่อลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช ลำต้นเป็นส่วนของพืชที่ชูกิ่ง ใบ ดอก และผลของพืช ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำ แร่ธาตุ และอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของพืช ใบ คือส่วนของพืชที่ติดอยู่กับกิ่งหรือลำต้น มีลักษณะเป็นแผ่นแบน รูปร่างแตกต่างกันตามชนิดพืช ส่วนใหญ่มักมีสีเขียวของคลอโรฟิลล์ ใบทำหน้าที่สำคัญก็คือ คายน้ำ สร้างอาหาร และหายใจ ซึ่งใบเป็นส่วนที่สร้างอาหารของพืช ยังมีปัจจัยอื่นที่สำคัญต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชได้แก่ น้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แสง และคลอโรฟิลล์ อาหารที่พืชสร้างขึ้นได้นั่นก็คือ น้ำตาล จากที่เราได้ทบทวนส่วนต่างๆของพืช ในส่วนราก ลำต้น และใบ นักเรียนอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้กันในเรื่องอะไร งั้นเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ แล้วกิจกรรมเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่อง ลักษณะและหน้าที่ของดอก โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสังเกตและอธิบายเกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกและหน้าที่ต่างๆของดอก สอง เพื่อให้นักเรียนสังเกตและอธิบายเกี่ยวกับส่วนต่างๆของพืช
จากที่เราได้ทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันแล้ว ฉะนั้นวันนี้ครูก็มีคำถาม สามคำถาม มาถามนักเรียน เราไปเริ่มตอบคำถามกันเลยค่ะ
นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและหน้าที่ของดอก แล้วนักเรียนจะได้เรียนรู้ด้วยวิธีใด เก่งมากค่ะ นักเรียนใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในด้าน การสังเกต การลงความเห็นจากข้อมูล การตีความหมายข้อมูล และลงข้อสรุป เมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะทำอะไรได้ ถูกต้องแล้วค่ะ นักเรียนสามารถสังเกตและอธิบายเกี่ยวกับลักษณะและหน้าที่ของดอกได้
จากที่เราได้ร่วมตอบคำถามกันแล้ว ครูก็คิดว่านักเรียนพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันแล้ว งั้นเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ และวันนี้เช่นเคยนะคะ ครูก็มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ชมกัน เกี่ยวกับส่วนประกอบของดอก ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มชมกันเลยค่ะ
พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ แต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ซึ่งพืชดอกประกอบด้วยส่วนต่างๆได้แก่ ราก ลำต้น ใบ และดอก รากมีหน้าที่ยึดลำต้นและดูดน้ำ ลำต้นมีหน้าที่ชูกิ่ง ก้าน และใบ ใบมีหน้าที่สร้างอาหาร โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และวันนี้นะคะ เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับลักษณะและหน้าที่ของดอกกันเลยค่ะ
และวันนี้นะคะ ครูก็จะพานักเรียนมาสังเกตส่วนประกอบของดอกชบากันนะคะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง โดยวิธีแรกนะคะ เราจะเด็ดส่วนที่อยู่ด้านนอกสุดออกก่อนนะคะ เราจะเรียกว่า กลีบเลี้ยงค่ะ ต่อไป เราจะเด็ดส่วนที่อยู่ถัดเข้ามานะคะ นั่นก็คือกลีบดอกนะคะ เมื่อเราเด็ดกลีบดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาแยกเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียค่ะ ลักษณะเกสรเพศผู้นะคะ จะมีลักษณะเป็นสีเหลือง นั่นก็คืออับละอองเรณู ส่วนลักษณะของเกสรเพศเมียนะคะ จะมีก้านชูเกสรเพศเมีย และยอดเกสรเพศเมียเป็นสีแดงค่ะ ต่อไปเราจะมาดูส่วนประกอบที่อยู่ในเกสรเพศเมียกันนะคะ นั่นก็คือรังไข่และออวุลค่ะ โดยครูจะใช้มีดผ่านะคะจากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นักเรียนอาจจะสังเกตกันยังไม่ทันนะคะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ฉะนั้นมาทบทวนไปพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง กลีบเลี้ยง สอง กลีบดอก สาม เกสรเพศผู้ สี่ เกสรเพศเมีย และมีฐานรองดอกด้วยนะคะ เกสรเพศเมียประกอบไปด้วยก้านเกสรเพศเมีย ยอดเกสรเพศเมีย และรังไข่ ภายในรังไข่นะคะ ก็จะพบออวุลค่ะ หากนักเรียนสนใจอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกพืชชนิดอื่นๆ สามารถศึกษาได้จากลิงก์ที่คุณครูให้มานี้ได้เลยค่ะ ค่ะ จากการชมคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนจะทราบถึงเกี่ยวกับส่วนประกอบของดอก ซึ่งจะมีสี่ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่า ทั้งสี่ส่วนนี้มีหน้าที่อย่างไรคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปขยายความรู้กันต่อเลยค่ะ ดอกเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของพืช ทำหน้าที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ที่เกิดจากตาชนิดตาดอก ที่อยู่ตรงบริเวณปลายยอด ปลายกิ่ง บริเวณลำต้น ตามแต่ชนิดของพืช ดอกประกอบด้วยส่วนต่างๆสี่ส่วน แต่ละส่วนจะเรียงเป็นชั้น เป็นวงตามลำดับจากนอกสุดเข้าสู่ในสุด คือกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย ซึ่งดอกโดยทั่วไปประกอบด้วยส่วนต่างๆดังนี้ หนึ่ง กลีบเลี้ยง เป็นส่วนที่อยู่นอกสุดของดอก ทำหน้าที่ห่อหุ้มกลีบดอกที่ยังอ่อน และป้องกันอันตรายจากแมลง เรียงตัวเป็นชั้นอยู่นอกสุด มีสีเขียวคล้ายใบ สอง กลีบดอก เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยงเข้าไป มักมีสีสันสวยงาม ช่วยในการล่อแมลง ให้มาช่วยผสมเกสร และห่อหุ้มเกสร ในขณะที่ดอกยังไม่บาน สาม เกสรเพศผู้ เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอกเข้าไป จะประกอบไปด้วย หนึ่ง อับเรณู มีลักษณะเป็นกระเปาะ เป็นแหล่งสร้างและเก็บละอองเรณู ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ สอง ก้านเกสรเพศผู้ หรือก้านชูอับละอองเรณู มีลักษณะเป็นก้านยาว ทำหน้าที่ชูอับละอองเรณู และส่วนที่สี่เกสรเพศเมีย เป็นส่วนที่อยู่ด้านในสุด ตรงกลางของดอก ประกอบไปด้วย หนึ่ง ยอดเกสรเพศเมีย อยู่บริเวณส่วนบนสุดของเกสรเพศเมีย ลักษณะเป็นปุ่มมีขนหรือยางเหนียวเหนียวสำหรับจับละอองเรณูที่ปลิวมา หรือแมลงพามา สอง ก้านเกสรเพศเมียทำหน้าที่ชูยอดเกสรเพศเมีย สาม รังไข่ อยู่บริเวณส่วนกลางสุดของเกสรเพศเมีย มีลักษณะเป็นกระเปาะภายในมีออวุลซึ่งมีเซลล์ไข่เป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียอยู่ภายใน ดังนั้นดอกของพืชประกอบด้วยกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย ซึ่งแต่ละส่วนทำหน้าที่แตกต่างกัน แต่สัมพันธ์กัน เพื่อให้ดอกของพืชทำหน้าที่สืบพันธุ์ จากที่เราได้ไปขยายความรู้กันแล้วว่า ส่วนประกอบแล้วหน้าที่ของดอก มีหน้าที่เป็นอย่างไร ฉะนั้นวันนี้ครูก็มีเกมสนุกๆ มาตรวจสอบความรู้ระหว่างเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ โดยให้นักเรียนนำส่วนประกอบของดอกไปวางไว้ในตำแหน่งให้ถูกต้อง โดยจะมีส่วนประกอบนั้นก็คือ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะใช่แล้วค่ะ เก่งมากค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะ จากที่เราได้ร่วมเล่นเกมเมื่อสักครู่ ครูก็คิดว่านักเรียนพอที่จะเข้าใจกันแล้วเกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกและหน้าที่ของดอก ฉะนั้นวันนี้เราไปสรุปความรู้กันเลยค่ะ ส่วนต่างๆของพืชดอกประกอบไปด้วย ราก ลำต้น ใบ และดอกของพืชดอก มีหน้าที่แตกต่างกัน แต่ทำหน้าที่สัมพันธ์กันเพื่อให้พืชดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยรากของพืชทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหารจากดิน ลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช ลำต้นมีหน้าที่ลำเลียงน้ำ ธาตุอาหาร และอาหารที่พืชสร้างขึ้นไปสู่ส่วนต่างๆของพืช ใบของพืชมีหน้าที่สร้างอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ซึ่งประกอบด้วยส่วนต่างๆได้แก่ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย
นักเรียนพอที่จะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะว่าส่วนต่างๆของพืชดอกนั้นมีลักษณะและหน้าที่อย่างไร ต่อไปให้นักเรียนทำใบกิจกรรมเรื่องลักษณะและหน้าที่ของดอก โดยให้นักเรียนระบุส่วนประกอบของพืชและบอกหน้าที่ส่วนต่างๆของพืชให้ถูกต้อง ให้นักเรียนบันทึกลงในใบกิจกรรมนี้ได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนทำใบกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปใบกิจกรรมรหัสที่ สามสิบสอง เรื่องลักษณะและหน้าที่ของดอก ส่งมายังแพลตฟอร์มของโรงเรียน ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากนักเรียนมีข้อสงสัยอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถศึกษาได้จากลิงก์และใบความรู้ที่คุณครูแนบมานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ